อะไรก็พอ
ไม่ให้เจ็ดเที่ยว
เอาก่อนอันนี้พอจะได้ก่อน
เจ็ดเที่ยว
เออ วงแรกที่มาเอาพ่อไปเล่นดนตรีนั่นคือป้อมเพชรวิทยมอยู่บ้านนาดี
น่ะ
ตำบลบ้านแท่น
อ๋อ
น่ะ
อำเภอ
นาเดีย
บ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ
อ๋อ
อ๋อ
เรา ลงจากป้อมเพชรก็มาเล่นอยู่ สามัคคีลุงนคร
อื
โอ
ของพญา
้
ม
ย
นะอยู่บ้านหนองหินน่ะขอนแก่น
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยอย่างนี้แล้วเลย
พ่อใหญ่ไหนก่อน
รู้จักดี
บ้านนี้ ลงจากสามัคคี เอาเมียดิ
โอ้ย
เอาเอานางเอกกูแล้ว
ของ ว้าย
นั่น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 ้
โอ ย
โอ้ย
พ่อ
ลงจากสามัคคีไปยุ่นน้ำไปเอาอยู่
น้องไงเลยเนี่ย
เออ
หนองสองห้อง
โอ้ตามอ่ะ
อ่า
โอ้ไอ้แล้ว
น้ำไปเอามาเล่นไป
ครับ
อืมเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
แล้วบัดนี้ พ่อสิอยู่วงใดต่อบัดนี้มีโปรเจกต์ไว้ไทยรถแห่บ่
จนจบ อ๋อ โปรเจกต์ว่า มันอย่างละมันนี่เจ็ดวันว่างเว้นวันทีนะสาม
อ๋อ
อันนี้
วันจากนาดีไปก็ได้
อ๋อ
ขอสักท่อนหนึ่งพ่อสักท่อนหนึ่ง
โอ้
อะไร
ร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลงอะไร
อ่าท่อน ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
<laughs> เพลงอะไร
รอเมียพี่เผลออ่า
โอ้ยร้องไม่ได้หรอก
รอไม่ได้หรอก
เล่นดนตรีได้แต่ร้องเพลงไม่เป็น
โอ้ ร้องไม่ได้
อ๋อ
รำก็ไม่เป็นด้วย
โอ้แล้วทำอะไรได้บ้าง
ว่าเล่นเฉพาะดนตรีเล่นเบส
อ๋อแล้วอันนี้พ่อมาอะไรสมัครอะไรนี่
อ๋อเล่นเบส
ไม่มาสมัครครับ
อ๋อ
ก็วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเห็นว่าว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดวง
โอ้สิมาเบิ่ง โอ
โอ้
้
พ่อมา ดูป้ายอาชีพว่ายี่
เอ้อ เรียบร้อย
เด็กที่
หงายเลยบอกงี้เลยบอก
เออ
เออ
นางไง
เด็กที่นั่นเขาบอกเด็กเด็ก
เออ โอ
เออ
ผู้หญิงตัวนี้เขาไปซื้อน้ำอะไรนะ
้ ครับ
เขาบอกว่าเลื่อนแล้ว
เขาบอกว่า เขาเลื่อนไปเมื่อวันศุกร์ไป
โอ
พอดี้โทรศัพท์ของพ่อมันหาย
ไหนพ่อตอนไปถึงนางไงยังไงวะ
โอ้ย เซ็งเลย
<laughs>
อันเดียว
เออเออ
เซ็งเลย ว่าพ่อจะกลับไปถึงน้องสองห้องนะ
ครับ
ครับ
รถไม่มีไฟตานะ
ครับ
พ่อก็ต้องไปเรื่อยๆ
อ๋
อืม
มาเรียงนกเยียง
อแล้วจะมาไม่นี่ยี่สิบสี่นี่มาไหมนี่ยี่สิบสี่นี้
ก็ใจมันก็อยากจะมาแหละไม่แน่
ครับไม่แน่นอนไม่แน่
ครับ
เออไม่แน่เพราะ
เอาพ่อมารถใดเนี่ย
มอไซค์
โอ
โอ้ สงสารเพื่อน
เสียนนท์อยู่ใส่เสียนนท์
เว้ย
โอ้จะนอนเพื่อนไปอันนี้ครับไปซุปเปอร์ชอปเท่นะครับ
ฮะ
<laughs> บ่
เพื่อนไป <laughs> น่าจะไป ซื้อของในขอนแก่นครับ
อ๋อ
ซื้อของ
บ้านพ่ออยู่แถวๆขอนแก่นแหละ
โอ
อืม
อ่า
้
เสียนนท์เคยถ่ายรูป ด้วยกัน
อ๋อ
ครับ
เออ
อ๋อแล้วไม่นี่ถ่ายกับเสี่ยอาร์มไหมวะนี่
อยู่หน้าเวที
อ่ามันนี่ใช่ใช่เอาแน่เอา
นี่เออ
อ่าหนึ่งสองสาม
เออ
อ่า
ได้แล้วได้แล้ว
ถือว่า
มาตรฐาน
อ่า
ได้มาถึงที่แล้ว
ถึงที่แล้วเนาะอ
อ่า
ครับ
่าครับผม
โอ้ สุดยอดเลย
สุดยอดนะพ่อเนาะเออ
เออดีไม่ไม่เจอน้อง
เอาถ้าเจอล่ะ
อืม
ถ้าเจอก็จะเอาตุ๊กตาให้พ่อคิดถึง
โอ
อ๋อ
ถึงได้มา
้เอาตุ๊กตามาให้บอก
ครับ
รอแกกี่เดือนน่ะ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่ไม่รอกี่เดือนที่ปิดวงอ่ะ
กี่เดือนล่ะพ่อรอกี่เดือนล่ะ
วันนี้จะเปิดวงยังไม่ได้เล่น
เออ
โอ้ยัง
โอ้สุดยอด
โอ้
พ่ออะไรของแท้เลย
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่พ่อมาใหม่เด้อ
มามามาแน่นอนล่ะ
เออ
ครับแล้ว
ใจมันอยู่ที่นี่หมดแล้ว
โอ
พ่อเคยดูไทยรถแห่ไหม
้
ก็ดูวันที่
สาวน้อยน้ำเพิ่นน่ะ
มัน
เอาสัน
อ่าแต่เราไม่เจอไง
เป็นไง มันบ่มันบ่มันบ่
อ้าว พ่อมาอยู่บ่
เออเครื่อง
คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย
เครื่องเสียงก็ดีนะ
เป็นไง
ทั้งเสียง
ดีบ่ครับ
สุดยอดเลย
อ๋อนักร้องล่ะ
แล้ว นักร้องก็จะได้
ครับเจ้าของเขาเป็นไหนพ่อรู้จักบ่เจ้าของเขามัน
เออ
อ่าเจ้าของนี่
นิสัยจั่งใด
ของนิสัยดีบ่
ดี
โอ
เออ้
ไออะไรศูนย์สอง เจ โอ ศูนย์สอง
อะไรโอ้เจ
เออเสี่ย
ศูนย์
เสี่ยเอ็มอะน่ะ
เออ
บ่แม่นเสี่ยอาร์มเด้
เสียอาร์ม
อ่าเสี่ยอาร์ม เจ โอ ศูนย์สอง
อาร์มแล้วก็อียังอีก
เอ็มแล้ว
เอ็มอีกเลยเนาะ
ครับเอ็มอาร์มนี่พี่น้องสองพี่น้องเพิ่นนี่สุดยอด
หน้าตาดีๆดอกเพิ่นน่ะว่าถ่ายรูปกันนะ
แม่นครับ
เพื่อนไปใส่แล้วล่ะไอเสียอามกับเสียเอ็มนี่
เออก็เห็นแต่เสียอาม
เออโอ้เสี่ยเอ็มจักไปทางไหนเนาะพ่อ
เออเสียไม่นั่งดูนี่อูหน้าตาใกล้ๆกันนะ
เที่ยวโทรหาสิ เออ
เออ
โอ้ยผ้าพ่อตลก
โอ้ยพ่อ พ่อมาจากโลบ่พ่อพ่อมาไกลบ่เนี่ยพ่อมาจากโลตะบัน
เออระยะทางถ้ามันไปบ้านพ่อมันบ้านกูต้องกันเนาะข้ามบ้าน
ครับ
สองห้องพุ่นบ่
ไหนรถนี่ไปรีวิวรถหน่อยนี่มา
เออ
มาดูรีวิวรถหน่อยป๊าป๊าป๊า
ไหนพ่อเอารถคันไหนมาไปเบิ่งนะ
รถมอเตอร์ไซค์ห่างๆเนาะ
แต่ละมือแต่ละเพ
เออ โอ้พ่อมาไกลอยู่เด้นี่ของแท้เด้
โอ้ยหุ้ยไก่ของแท้
อุ้ย
อุ้ย
อาพันอาพัน
ยังไง
อุ้ย
เออ
ร้อยสิบห้า
โอ้ร้อยสิบห้า
คันแดงดีเท่
บาดเดี๋ยวเอ้าพ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่
โอ้
กุญแจหายไปไหน
คันนี้วะ
กุญแจหาย
เออกุญแจพ่อเอาค้อน
อุ้ยจู
โอ้
ทุบมันมันทำมันทำลูกหาย
จอดตรงพอดี โอ้
พ่อก็เลยดึงมา
โอ้
โอ้
ดึงเลย
มาต่อสายตรงกันเลย
โห โอ
โอ้
้คือพ่อเด็ดกว่าน่ะมัน
อ่าพ่อเด็ดกว่า
คือ
หายปุ๊บเป็นบ่
ตรงเลย
พังเลย
เออ
โอ้
แฟนพ่อด่า
เออ
อะไรอีกเอา
ไหนไอ้เสี่ยอามลองขับรถพ่อได้ไหมนี่แรงไหมนี่
อย่างนี้ แรง
พ่อเฮ็ดลูกไหนมานี่
อ่า
ยกหลัง
ได้เฮ็ดเครื่องมาบ่นี่
บ่
โอ
ตั้งแต่ซื้อมาจนว่าต้องงดเบิด
้
ไหนดู
จะเป็นรถมือสองนี่นี่
โอ้คือสภาพดีเลยพ่อ
โอ้คือเครื่องดังนิ่มๆจนว่า
วัดได้น่าจะพันพันซีซี
พันซีซี
ไอ้พวก
ไปท้ายต่อยังนี่พ่อ
คนหนุ่มอยู่ในสองห้องเขาตาม
ครับ
พ่อจะ
ซื้อ
อืม
ขายจักบาท
ขายบ่เสี่ยอามซื้อไป
โอ้ยให้เป็นหมื่นก็คือที่ขายบ่ได้หรอกย่านกลับบ้านบ่ได้
โอ
โอ
้ยเสียดายเว้ย
้ยเสียดาย
ว่ามันดูถูกดอก
เออ
เงินมื้อหนึ่งก็เพื่อที่ได้วันที่ยี่สิบเจ็ดนู่น
ว่าจะซื้อเท่าไหร่ นี่นี่นี่ผมตีให้เลยนี่
รถมือสองมาจากกาฬสินธุ์นู่นเขาส่งมาขายที่ร้านมดแดง
สอง นี่ผมตีให้สองเลยนี่
สองไหน
สองพัน
<laughs>
คนขายทีมให้สองพันห้า
เออ
เออ
ก็ขายตี
ไอ้ชิบหาย
เออ
กูเดินยังไงวะ
เออเออเออพ่อจังไหนที่เอา
เออ
ดาวตัว
พ่อที่ว่าถ้าพอแบบเอาเอามา
ว้าชิบหายแล้ว แล้วพ่อจะด่าไฟมาเนี่ย
เออ
บอดา
โอ้ยพ่อ
ได้เพราะเป็น
ถ้าบอกแล้วอ่ะเสี่ยอามก็เสี่ยเอ็มเอิ้นเพิ่นมาเบิ่งก็ดู
แล้วไฟท้ายเป็นไงนี่พ่อกลับได้ไหมนี่
มีไฟป่ะนี่
ไฟท้ายมี
เออมีอันนี้บ่ไอแผ่นซีดีไหม
แต่ ไฟหน้าไม่มี
อ๋อ
เอาแผ่นซีดีบ่แต่หน้าไม่มีเอา
อ้าวเราสิกลับทางไหนพ่อพ่อฟ้าวกลับเด้มัน
อ่ะ ก็เปิดไฟเดียว
ห้าโมงแล้วเด้นี่
เปิดไฟเลี้ยว
สี่หกโมงแล้ว
ตั้งแต่กับตั้งแต่ก็พอรู้สองทุ่มอ่ะฮอดอ่ะ
โอ
โอ
ส้อง้สามทุ่มบุแล้ว
พอมาผู้เดียวเลย
เมื่อนั้นมาจากขอนแก่นออก ออกมาจากขอนแก่นประมาณมันมันช่วย
พอมาผู้เดียวเลยบ่นี่
เออแล่นจากขอนแก่นไปฮอดหนองสองห้องตี
ครับ
เอ้า
สองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อใส่พระอิหยังมานี่
อันนี้พุทธชินราช
เนี่ย
เนี่ย
เออ
ได้มาทางไหนอีกนี่
แล้วอยู่ในคอ
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ขุนแผนแสน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
สถาน
แทบช็อ
เฮ้ย
ก
ปาด
แทบช็อก
เดี๋ยว
กะย้อนล่ะได้เมีย
ว่าอยู
ไอ้นั่น
เป็นนางเอกหมอลำอ่ะ
โอ้ยดอ
ไอ้
คือว่าคัก
ไหน
มันท้า
แท้
โชว์เนี่ยครับพ่อ
พ่อก่อน
พ่อ
โชว์เนี่ย
เป่าหัวให้ข่อยนะเป่าหัวให้ข่อยนะ
พ่อโชว์เนี่ย
เร็วเร็วเป่าหัวให้ข่อยนะ
พ่อโชว์เนี่ยโชว์พระเนี่ย
ไม่ใช่ไม่สู้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว โอ้ของแท้ ขย้อนล่ะเพิ่นได้เมียเป็นนางเอกหมอลำเนาะเพิ่นมีของดี
คุณแผนด้วยนี่
ครับนี่ก็ขุน้
โอ
คุณแผนด้วยนี่
แผน อันนี้ก็ขุนแผน
คุณแผนแสนสถานสามองค์เลยนี่
อันนี้หลวงพ่อกวยวัดโกสิตาราม
แมนครับ โอ้ยจับดูนี่แบบว่า
ป้าเดโด
จับดูนี่คือ
คุณแผนพ่อกลวยอีก
ใช่เลยพี่ ใช่เลย
ผมนี่สายพ่อกลวยเด้พ่อ
เอออยู่ในกระเป๋าอีก
ใช่เลยนี่ผมผมจับดู
แล้วก็เอาให้ผู้เฒ่าอีก
ลองลองจับเบิ้ง
โอ้
หลวงพ่อคุณ
ใช่เลย
ใช่เลย
หลวงปู่เจียม
พลาสติกล้วนๆ
หลวงปู่มา
<laughs> โอ
รุ่น้แรก
โอ
แส้ดงว่าพ่อสายตรงเนี่ยนี่
แล้ว นางพญา
พ่อสายตรงแม่นบ่
ไม่องค์เล็กๆอ่ะ
อ่า
โห
สีแดงโอ้
แดงแป๊ดเลยแดงแดงใจวายป่ะพ่อ
ยสุดยอดเลย แดงแดงเอาเข้มเลยล่ะ
อ๋อ
เป็นพระเก้า
ครับ
แดงอำลำบ่
ทองอิสระเออ
โอ้ย
เออแดงลำแล้วไม่รู้หรอก
แดงอำลำ
<laughs> เดี๋ยว
แต่ว่าองค์น้อยๆ
พ่อซื้อหยังเนี่ยเขาคุยกันบ่ได้หูซื้อกันเด้นี่
อ่ะพ่อโถ
อ๋อ
พ่อโถ โอ้
คนคนบ้านกูทองแต่ว่าไป
ครับ
อืม
ได้เมียอยู่ที่หนองสองห้อง
ครับโอเค
เมียจะคน
เมียผู้เดียว
โอ้
โอ้ยเงึดไหลาย
เป็นเป็นผู้เดียวในโลกประเทศไทยนี่ที่เมียอะไรหนีประจำ
ครับ ที่ อ้าวเป็นหยัง
อ้าว
<laughs> เอ้าเป็นหยังล่ะพ่อ
เอา
อ่ามันเป็นคนมึนแต่เก่าล่ะ
โอ้
เมื่อนึงหาล้านแกตาย
อ้าวเป็นหยังอ่ะ
เอาทำไมด่ะ
เอาล้านนั่งเองไหม
โอ
มาตีพ่อในเฮียนเนาะ
้ เออโอเคครับพ่อ
พวกนั้นว่า
เอายัง
โอเค
พ่อจันสี่พ่อย่าน
พี่น้องครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอกันไหมคลิปหน้าครับ